อุมวันมาหรือยังสวัสดีครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
อิจฉาคนได้ไปพักผ่อนนะฮะ
ไปพักผ่อนยาวกันเลยนะครับที่พจนรองเท้าบ่อยครับลุงครับ
ครับ ห้านาทีเป็นของท่านนะเดี๋ยวเข้าข่าวไม่ทัน
ครับผม อ่าฮะอ่ะโอเคนะครับอ่ะวันนี้นะครับปีนี้เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ใกล้วันเด็กเข้าไปทุกขณะแล้วนะครับคำขวัญวันเด็กปีนี้ว่ายังไงครับเด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคงนะครับเป็นคำขวัญวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับโดยพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับลูกหลานก็จำไว้หน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับคุณครูที่สนใจอยากจะไป รับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับนะที่อยากจะไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้มีข่าวที่น่าสนใจนะครับโดยกระทรวงศึกษาธิการวัฒนธรรมกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับได้ประกาศมอบทุนฝึกอบรมสำหรับครูประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเพื่อศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการศึกษาในโรงเรียนณมหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาหนึ่งปีหกเดือนนะครับคุณสมบัติของครูที่จะไปได้นะครับไม่จำกัดวิชาเอกนะครับมีสัญชาติไทยอายุไม่เกินสามสิบห้าปีนะครับแล้วก็ จะต้อง สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีและก็เป็นครูไม่น้อยกว่าห้าปีนะครับสนใจสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามมกราคมนะครับสนใจก็หมายเลขติดต่อโทรศัพท์นะครับที่ หมายเลข ศูนย์ สอง หก สอง แปด ห้า หก สี่ แปด ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับเพื่อที่จะสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นสำหรับครูประจำการปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับได้ประสบการณ์นะครับในเรื่องเมื่อวานนี้นะครับ ทางท่าน อดุลศักดิ์บุญอเนกนะครับผู้บริการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง นะครับก็ได้มีการประชุมผู้บริหารนะครับและก็ได้มีการแสดงความยินดีกับผู้บริหารที่ย้ายนะครับนะแล้วก็มารับตำแหน่งใหม่นะครับก็ได้มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกันและเมื่อวานนี้ ห้า มกราคมนะครับสพม ยี่สิบสอง ก็ได้มีการเรียกบรรจุผู้บริการโรงเรียนเพิ่มเติมอีกสองตำแหน่งนะครับก็ยินดีกับนางสุพัชยาสินภูลนะครับสุพัชยาสินภูลก็ไปเป็นผู้บริการโรงเรียนหนองบ่อวิทยานุกูลและก็นายสวัสดิ์สมประสงค์นายสวัสดิ์สมประสงค์นะครับเป็นผู้บริการโรงเรียนภูลังกาพิทยาคมก็ครบทุกโรงเรียนแล้วนะครับสำหรับสพม ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็เรื่องของงานชุมนุม ลูกเสือเฉลิมพระเกียรตินะครับก็จะเริ่มแล้วนะครับในวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่ค่ายลูกเสือ ชั่วคราวหนองญาตินะครับโดยจะมีพิธีเปิดค่ายในวันพุธนะในวันพรุ่งนี้นะครับขออภัยวันวันพรุ่งนี้เสาร์ที่ เจ็ด มกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านสมชายวิทย์ดำวงดำรงนะครับไปเป็นให้เกียรติเป็นประธานในพิธีและก็จะมีกำหนดการถวายพระพรชัยมงคลนะครับในวันอังคารที่ สิบ มกราคม หกสิบ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะครับเดินทางมาเป็นประธาน ในพิธีนะครับและก็จะมีพิธีเปิดพิธีปิดนะครับในวันพุธที่สิบเอ็ดมกราคมหกสิบเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยมีประธานในพิธีปิดนะครับก็คือพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์นะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนของกิจกรรมลูกเสือที่จะเกิดขึ้นนะที่จังหวัดนครพนม เจ็ดถึงสิบเอ็ด มกราคมหกสิบนี้นะครับนะเรื่องของ ปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับเพื่อให้รวดเร็วนะครับทางท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนะครับอุปนายกสมาคมพสน นะครับก็ได้นำพี่นำน้องคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่คณะกรรมการพสนนะครับไปเยี่ยมไข้ให้กำลังใจกับท่านจารึกเนวมาศนะครับซึ่งเป็น นายกสมาคมพสนและก็ป่วยขณะนี้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพนมนะครับที่ตึกศัลยกรรมชายชั้นห้าห้องสิบนะครับชาวพสนและก็เพื่อนครูห้านาทีก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านจารึกเนวมาศหายไวๆนะครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับ ในวันเด็กปีนี้นะครับทางสทรเจ็ดของเราไม่ได้จัด ที่สถานีนะแต่เราจะยก บูธไปสนับสนุน หน่วยนรขของเราครับจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายมีไอศกรีมแจกมีการให้ลูกหลานได้มีโอกาสเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับถ้าอย่างไรก็ใครจะร่วม บริจาคขนมนมเนยมาก็ติดต่อมาที่สทรของเราครับศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สี่ได้ครับ ทาง เกษตรจังหวัดคุณสมเด็จสมรักภูเดชนะฮะ บอกว่าต้องการรับสมัครพนักงานขับรถความรู้นี่ม หก อายุยี่สิบห้าปีขึ้นไป จ้างในปีงบประมาณ หกสิบเนี่ยนะฮะเงินเดือน แปดพันห้าร้อย ไปสมัครได้ที่สำนักงานเกษตรเขาไม่ได้บอกวันรับสมัครมาว่าจะรับเมื่อไหร่นะไปไปติดต่อตั้งแต่บัดนี้แล้วนะฮะ